สวัสดีครับ ช่องวัฒนธรรมนำรู้นะครับ วันนี้ ขึ้นช้าหน่อยครับ ขึ้นช้าหน่อยไปยี่สิบแปดนาที เนื่องจากว่า ตอนนี้มางานวัฒนธรรมแห่งชาติ ที่จังหวัดพัทลุงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับป้าอ้อยครับ สวัสดีครับ วันนี้ช้าช้าหน่อยครับเพราะเพิ่งเข้าที่พักเนี่ยครับ เข้าที่พักตอน เมื่อสักครู่เนี่ยเออ รีบขึ้นเลย ยี่สิบ นาทีที่ผ่านมา ประมาณนี้ ครับ ก็วันนี้ก็คือ ผมได้ถ่ายทอดสดเกี่ยวเรื่องมโนราพิธีไหว้ครูโนรา นะครับ ก็เป็นเวลา ทั้งวันเลยครับวันนี้ทั้งวันเลย ก็คือท่านกฤษดาคงคะจันทร์หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีตั้งแต่เมื่อเช้าตั้งแต่เก้าโมงครับตอนที่เก้าโมงนั้นผมก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ถ่ายยังไม่ คือถ่ายคลิป คือถ่ายคลิปแต่ไม่ได้ ไลฟ์สดนะครับก็กว่าจะตั้งหลักได้ก็ พอสักพักนึงนะพิธีการอะไรเริ่มเริ่มเข้ารูปเข้ารอยอะไรเนี่ยผมก็เริ่มไลฟ์สด นะครับ ไลฟ์สดก็ทั้งวันเลยครับไลฟ์สดทั้งวันเลยก็ปรากฏว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่ได้เตรียมไว้ นะครับจากที่